นิสยังยาจามิ ตาติยัมปิอะหังภันเต นิสยังยาจามิ อุปชาโยเมภันเตโหหิ อุปชาโยเมภันเตโหหิ อุปชาโยเมภันเตโหหิ
พระอุปัชฌาย์ท่านก็จะกล่าวรับว่าโอปายิกัง
สาธุภันเต
ปฏิรูปัง
สาธุภันเต
ปาสาดิเกนะสัมปาเดหิ
สาธุภันเต อาจารย์เกตานิเทโรไมหังภาโร อาหัมปิเทระสะภาโร อาชะตะเกตานิเทโร ไมหังภาโร อาหัมปิเทระสะภาโร อาชะตะเกตานิเทโร ไมหังภาโร อาหัมปิเทระสะภาโร
กราบสามครั้ง นั่งพับเพียบครับทีนี้มีข้อแก้ไข